รพานิชเจ้าของแฟนเพจแพทย์พูนทวี ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแพทย์พูนทวีกุมารแพทย์ผสมผสานแพทย์ผสมผสานแล้วก็ ตอบคำถามด้วยเนาะกลุ่มนะครับ ก็วันนี้มาไลฟ์สดเปลี่ยนนะครับว่าปกติจะไลฟ์ในต่อต่อเนาะตอนนี้ก็ในช่องสีแดงกับช่อง สีฟ้านะครับที่เป็นกลุ่มปิดนั่นเองนะครับนะ เอาละครับก็วันนี้คุยกันในเรื่องที่ทุกคนสนใจเหมือนกันนะที่มาติดตามผมกันเยอะก็คือเรื่องของ สะเก็ดเงินนั่นเองนะหัวข้อในวันนี้ก็คือเรื่องของเป็นสะเก็ดเงินกันจริงหรือไม่ นะเดี๋ยวเราเริ่มคุยกันเลยครับ ใครที่เป็นสะเก็ดเงินอยู่นะครับไม่ว่าจะวินิจฉัยด้วยตัวเอง ไปหาคุณหมอ นะครับหรือว่าไปหาคุณหมอผิวหนังเฉพาะทางอาจารย์หมอหรืออะไรก็ว่า แล้วถูกวินิจฉัยหรือวินิจฉัยว่าเป็นสะเก็ดเงินฟังให้ดีนะครับวันนี้ เดี๋ยวผมจะมาถามแล้วก็จะมาบอก นะครับว่าเป็นกันจริงหรือไม่ นะ ลักษณะของโรคสะเก็ดเงินนะครับเป็นโรค กลุ่มหนึ่งที่ไม่ทราบสาเหตุ และ รักษาไม่หายขาดนะครับอันนี้คือใน textbook นะในในตำราของการแพทย์แผนปัจจุบันเขียนแบบนี้นะ แต่ในทางการความเป็นจริง นะเรื่องของสะเก็ดเงินมันจะสัมพันธ์กับอะไรบางอย่างที่ทำให้ภูมิต้านทานเขาต่ำนะครับยกตัวอย่างเช่นของที่แพ้ ของที่แสลง ของที่หวาน ของที่มีสารเคมีสารพิษของหมักดองอาหารแปรรูปอาหารนอกบ้านอย่างนี้เป็นต้น นะครับ หรืออดหลับอดนอนพักผ่อนน้อยเครียดกังวลหงุดหงิดฉุนเฉียววีนเหวี่ยง หรืออะไรก็แล้วแต่เดินทางไกลทำงานหนักหักโหมที่ทำให้ภูมิต้านทานคุณตก แล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับจะเกิดผื่นนะครับเป็นผื่นเป็นปื้นนูนหนา นะครับบริเวณที่มีการเสียดสีขูดขีดบ่อยๆนะครับเช่นบริเวณหลัง ข้อศอกนะครับด้านนอกเนาะข้อเข่านะเวลานั่งคุกเข่าหรือก้นนะเวลามีการเสียดสีบ่อยๆมันก็จะเห่อขึ้น นะเร็วเหมือนกันวันต่อวันนะครับแล้วก็จะมีสะเก็ดสีขาวปกปกคลุมอยู่ นะอันนี้ก็เรียกว่าสะเก็ดเงิน แต่ในการที่จะวินิจฉัยทุกวันนี้ นะครับเกิดอะไรขึ้นครับ นะคนไข้ส่วนใหญ่เป็นยังไงครับเดี๋ยวผมเล่าสู่กันฟังนะคนไข้ส่วนใหญ่นะครับเป็นผื่นอย่างเงี้ย แดงๆเล็กๆนิดๆนะครับ แล้วยังไงฮะแล้วไปซื้อยาทาสเตียรอยด์มา ทาปุ๊บอ้าวเบาหยุดนะครับ หยุดทาเห่อขึ้น ทาแล้วยุบ หยุดแล้วเห่อไม่ว่าจะ ได้ยามาจากไหน จากซื้อเองมั่ง ร้านขายยามั่ง คลินิกมั่ง โรงพยาบาลมั่งนะครับ เป็นสเตียรอยด์ แล้วทาไปแล้วยุบหยุดแล้วเห่อทาแล้วยุบหยุดแล้วเห่อแล้วลามไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งนะครับ คุณหมอที่รักษานะแผนปัจจุบันก็อ๋อเป็นสะเก็ดเงิน นะ เขาเรียกว่าอะไรฮะเป็นข้ออ้างหรือเปล่าเพราะอะไรเพราะรักษาไม่หายขาด นะบางคนก็มีแบบอาการคันคะเยอนะโดนไม่ได้เลย โดนปุ๊บมันก็ระคายเคืองนะครับก็ยิ่งทำให้เกิดอาการคันก็ยิ่งเกาก็ยิ่งเกายิ่งมันยิ่งมันก็ยิ่งเกาเกาจนเลือดถึงจะเบา มีลักษณะแบบนี้ด้วยก็ก็มีการติดเชื้อเพิ่มเติมนั่นเอง นะครับ หรือนะครับ รักษาเอง อ๋อได้วินิจฉัยแล้วใช่ไหมว่าเป็นสะเก็ดเงินเอาละตอนนี้ไปหมดแล้วครับนะ แผนทางเลือกแผนไทยแผนจีนนะครับ แผนผสมผสานหรืออะไรก็ว่านะยาไหนที่ว่าดีนะรักษาสะเก็ดเงินลองมาหมด นะครับบางคนไปเ, เป่า น้ำมนต์พ่นน้ำหมากนะครับไปกินเอ่อ อะไรนะกำมะถันนะเอากล้วยมาจิ้มรับประทานถึงขนาดนั้น นะแล้วก็ลองมาหมดทั้งสมุนไพรไทยสมุนไพรจีนจะไปนอนใบตองหรืออะไรก็ว่าไปแล้วยังไงฮะ แรกๆอาจจะยุบครับ แต่อย่าได้หยุดการรักษาหยุดเมื่อไหร่ปุ๊บก็เห่อขึ้น กลับมาเหมือนเดิมหรือหนักกว่าเดิมอีก นะเพราะฉะนั้นนี่อันนี้คือ การวินิจฉัยที่อาจจะไม่ใช่สะเก็ดเงินแล้วครับ เพราะสะเก็ดเงินก็คือเป็นอย่างที่ผมบอกไปก็คือมีลักษณะของการที่ แสลงหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ผมพูดไปการกินการอยู่แล้วทำให้ภูมิต้านทานตก แล้วผื่นพลึบทั้งตัว มีสะเก็ดปกคลุมไม่คัน คันนิดๆหน่อยๆไม่คันเยอะนะครับแล้วนูนหนา นะแล้วก็อากาศเย็นก็ไม่คัน นะครับเหงื่อออกก็ไม่คัน นะ อากาศล้างอาบน้ำก็ไม่ได้คัน นะครับแต่ในการที่เป็นผิวหนังอักเสบเรื้อรังนะครับที่ผมเจอส่วนใหญ่ก็คือ เดี๋ยวหนาวโอ้โหเอาแล้วตึงเป็นสะเก็ดเป็นขุยแล้วคันมากขึ้น เหงื่อออกก็คันมากขึ้น หลังอาบน้ำก็คันมากขึ้น อันนี้จะเป็นลักษณะของผิวหนังอักเสบเรื้อรังแหละเป็นชนิดอื่นนะครับเป็นการติดเชื้อนั่นเองนะเพราะฉะนั้นการวินิจฉัยนะครับมันจำเป็นต้องมีเฉพาะ นะถ้าเกิดว่าการวินิจฉัยคลาดเคลื่อนไปแล้วการรักษาหลังจากนั้นใหม่จะคลาดเคลื่อนหมดเลย มันก็จะทำให้คนไข้เป็นไงฮะ ผื่นก็เห่อลามไปทั้งตัว สุดท้ายนะครับ พื้นที่ผิวทุกจุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีผื่นมีสะเก็ดหมดเลย นะแล้วก็เป็นลักษณะของอะไรครับผิวหนังอักเสบเรื้อรังนั่นเอง นะแล้วมีคนรักษาหายขาดไปแล้ว จากการรักษาผิวหนังอักเสบ เรื้อรัง นะครับที่มีอาการติดสเตียรอยด์นี่ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครนะครับที่ ใช้สเตียรอยด์อยู่แล้วคิดว่าตัวเองเป็นสะเก็ดเงินลองฟังผมให้ดีครับว่าเป็นจริงหรือเปล่า ถูกวินิจฉัยแบบไหน วินิจฉัยเองไหมนะครับหรืออาจารย์หมอหรือคุณหมอผิวหนังนะครับวินิจฉัยหลังจากที่มันเห่อลามมาทั้งตัวแล้วมันรักษาไม่หาย หรือเปล่า นะถ้าเป็นสะเก็ดเงินจริงมันต้องเป็นวัน ภายในเดือนแรกเนี่ยหลังจากเป็นเนี่ย ต้องวินิจฉัยได้แล้วครับ อ๋อคุณเป็นสะเก็ดเงินเพราะอะไรฮะมันจะขึ้นทั้งตัวครับ ไม่ใช่ขึ้นตรงหัวก่อน ไม่ใช่ขึ้นตรงเท้าก่อนไม่ใช่ขึ้นตรงมือก่อน หรือว่าตรงส่วนไหนนิดๆหน่อยๆก็ไม่ใช่ครับ นะมันเป็นลักษณะของโรคที่เป็นเกี่ยวกับโรคแพ้ภูมิตัวเองชนิดหนึ่งนั่นเอง นะเป็นจากการ ที่ภูมิเพี้ยน นะทำให้มันมีการสร้าง ผิวหนังที่มันหนาตัวขึ้นรวมทั้งสะเก็ดปกคลุมสีขาวเป็นสีเงินมาปกคลุมนั่นเองนะอันนี้ก็คือลักษณะของการที่เป็นสะเก็ดเงินนั่นเอง นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่ผมนะผมรักษาสะเก็ดเงินนะครับผมชอบมากเลยนะถ้าเป็นสะเก็ดเงินร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้วิธีการในการรักษาโดยการใช้เลือดของคนไข้เองในการฉีด นะครับกลับเข้าไปในตัว เพื่อเพิ่มภูมิต้านทานที่ดี นะไป กำจัดภูมิต้านทานที่ไม่ดีเก่าๆให้ลดลง แล้วผื่นก็จะยุบลงเร็วมาก นะภายในหนึ่งถึงสองอาทิตย์เนี่ยโอ้โหยุบลงเยอะเลย ประมาณสัก เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะจากปกติถ้าเกิดหนาสัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หลังฉีดเลือดไปแล้วนะครับภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า auto hemotherapy นะ ผื่นจากหนา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับภายใน หนึ่งถึงสองอาทิตย์จะลดลงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง จากการใช้เลือดของคนไข้ในการรักษา นะอันนี้ผมรักษามาหลายคนแล้วอย่างนั้นจริงๆนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรา วินิจฉัยนะครับจากตัวที่เป็นเขาเป็นผื่นทั้งตัวเนี่ย การฉีดเลือดของผม คือการวินิจฉัยและรักษาไปในตัวด้วยครับ เพราะอะไรฮะเพราะบางทีผมเจอสองโรคในคนคนเดียว ยังไง คือฉีดเลือดไปปั๊บนะครับมีบางจุดโอ้โหวันรุ่งขึ้นเรียบเลย นะครับ แล้วยังไงฮะมีบางส่วนที่มันยัง อื่นๆยังทรงตัวอยู่ไม่ยุบไม่อะไรอันนั้นก็คือเป็นผิวหนังอักเสบเรื้อรังชนิดอื่น แต่ตรงไหนที่ยุบตรงนั้นคือสะเก็ดเงินครับ อันนี้ผมเอาไว้ วินิจฉัยแล้วก็แยกโรคได้ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีหลายๆคนที่ฟังคลิปเก่าๆผมไปแล้วเนี่ย จะมาที่โรงพยาบาลเพื่ออะไรครับ เพื่อมาฉีดเลือด อยากจะรู้ว่าตัวเองเป็นหรือเปล่า นะมาฉีดเสร็จปุ๊บวันกลับไปปุ๊บไปนอนที่โรงแรมพักนะครับ เสร็จปุ๊บตอนเช้ามาแล้วให้ผมดูอีกทีแล้วไม่ก็ฉีดก่อนกลับครั้งหนึ่งนะเสร็จแล้วยังไงฮะอ๋อ ผมก็บอกได้เลยครับอ๋อไม่ใช่ครับนะเป็นผิวหนังอักเสบเรื้อรังอย่างนี้เป็นต้น อ่าบางคนผมก็บอกอ๋อเป็นสะเก็ดเงินร่วมกับผิวหนังอักเสบเรื้อรัง อย่างนี้เป็นต้น นะครับบางคนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเป็นสะเก็ดเงินทั้งตัวก็ยุบดีจังเลย นะบางคนเนี่ยครับเป็นสะเก็ดทั้งมือเนี่ย นะหลังจากที่ฉีดไปนะครับนะฉีดเลือดตัวเองไปเนี่ยวันสองวันเนี่ย สะเก็ดมันล่อนออกมาลอกเป็นปอกเป็นถุงมืออย่างนี้เลย มีมาแล้วนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครนะครับที่เป็นสะเก็ดเงินนะครับ ลองฟังคลิปผมมาดูให้ดีว่าเฮ้ยคุณเป็นจริงหรือเปล่า อาจจะเป็นผิวหนังอักเสบเรื้อรังก็ได้นะได้ยากดภูมิเมโทเทรกเซตยาสเตียรอยด์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะทาจะกินจะฉีดหรือแม้กระทั่ง กลุ่ม biologic นะที่เข็มละเป็นหมื่นสองหมื่น นะครับ ฉีดไปก็ยุบนะมันเหมือนเอาหินไปทับหญ้า นะครับหินก้อนใหญ่ไปทับหญ้าก็หย่อมหนึ่ง เอ้าผื่นก็ไม่เห่อะสิครับก็ยุบนะหญ้าก็ไม่โต แต่พอหยุดหยุดทานหยุดทานยาหยุดยากดภูมิหยุดยาต่างๆที่เป็นสเตียรอยด์เหมือนก็เอาหินออก เป็นไงครับหญ้ามันก็โตขึ้น นะเป็นลักษณะแบบนี้ทั้งนั้นเลยครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครนะครับที่โดนยากดภูมิต่างๆยากลุ่ม biologic ที่แพงๆนะไม่ว่าจะเป็นยากิน นะสเตียรอยด์นะยากดภูมิสเตียรอยด์ชนิดทาสเตียรอยด์ชนิดรับประทาน มันเหมือนหินเอาไปทับหญ้าทั้งนั้นเลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครนะครับที่ใช้อยู่ตอนนี้ผม เตือนให้ระมัดระวังให้ดีครับใครที่ใช้สเตียรอยด์อยู่นะครับ พอหยุดปุ๊บมันก็จะมีอาการถอนสเตียรอยด์ คืออะไรฮะ ผื่นเห่อขึ้นคันยุบยิบยุบยิบปวดแสบปวดร้อนเหมือนเข็มทิ่มตามผื่นบางที่ทายามันหนักหน่อยนะยาสเตียรอยด์เนี่ยก็อะไรฮะ แตกเป็นแผลมีน้ำเหลืองเยิ้มอย่างนี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ลองหยุดทายาไปแล้วแล้วเป็นแบบนี้เขาเรียกว่ามีผิวหนังอักเสบเรื้อรัง แล้วมีอาการถอนยาสเตียรอยด์นั่นเอง นะอันนี้ก็คือจากสรุปนะครับเรื่องของสะเก็ดเงินนะครับแล้วก็ผิวหนังอักเสบเรื้อรังเนี่ยมีวิธีการแยกนั่นเองครับ เอาละครับประมาณนี้นะครับเรื่องของ เอ่อ สะเก็ดเงินเป็นกันจริงหรือเปล่านะครับใครที่เป็นสะเก็ดเงินแล้วก็ถูกวินิจฉัยว่าเป็นสะเก็ดเงินนะครับลองฟังคลิปดูแล้วก็ไปพิจารณาเอาเองนะว่าคุณเป็นจริงหรือเปล่านะครับเอาละครับเดี๋ยวในวันนี้ก็จบแล้วนะครับเรื่องของคนที่เป็นสะเก็ดเงินเนี่ยเป็นกันจริงหรือไม่นะครับส่วนในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะคุยกันในเรื่องของ เอ่อ การที่แยกนะครับระหว่างผิวหนังอักเสบเรื้อรังกับสะเก็ดเงินให้มันชัดลงไปอีก นะแล้วก็เดี๋ยวจะไลฟ์ใน กลุ่มปิดส่วนตัวที่อยู่ใน ช่องสีฟ้าเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็ในช่องสีแดงด้วยนะครับส่วนในตอตอก็อันนี้อาจจะไม่ค่อยได้ไลฟ์แล้วนะครับนะ เอาละครับเดี๋ยวทักทายกันหน่อยเนาะ เอาป้าเบนสวัสดีครับ ป้าเบนบอกยาทา ครับ ยังไงฮะ คุณจุไลวันสวัสดีครับนะทักทายมานะ เอาละครับประมาณนี้นะเดี๋ยวยังไงวันพรุ่งนี้คุยกันใหม่นะครับในการแยกระหว่างผิวหนังอักเสบเรื้อรัง กับสะเก็ดเงินนะอาจจะมีรูปภาพอะไรเพิ่มเติมนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีละกันในวันพรุ่งนี้นะครับตอนสองทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับ เอาละครับแล้วก็เดี๋ยวเกริ่นไว้หน่อยนะว่าเดี๋ยวผมจะหยุดลาพักร้อนในเดือนนี้นะก็คือ วันที่ห้า หก เจ็ด ธันวาคมเนี่ยเนี่ยอีกไม่กี่วันแล้วล่ะนะครับ แล้วก็ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดธันวานะครับ อย่ามาโรงพยาบาลนะครับเดี๋ยวไม่เจอนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะหยุดไลฟ์วันที่ สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับแล้วก็ไปไลฟ์อีกทีนึงคือวันที่แปดนั่นเองถ้าไม่ติดเสาร์อาทิตย์นะ ก็จะไลฟ์เรื่องอะไรเดี๋ยวค่อยเล่าสู่กันฟังอีกทีละกันนะครับ เอ่อคุณรัชนีบอกว่าสวัสดีครับคุณหมอ ยาผิวหนังทานร่วมกับยา แก้ แก้ อะไรครับแก้เกาเหรอ แก้ไอหรือแก้เกาครับโอ้โหพิมพ์มานี่ผมอ่านไม่ถูกเลยครับ เออเดี๋ยวให้พิมพ์ถามมาใหม่นะคุณรัชนีครับ คุณ เจ เอส เค บอกว่าผิวหนังอักเสบกับคุณหมอ หายมาหลายเดือนแล้วครับอ้าวครับผมยินดีด้วยครับ ป้าเบนบอกว่า ยาที่คุณหมอให้มาทารักษาเชื้อราที่ผิวชั้นนอก ทาแล้วแสบคันมากอ้าวหยุดทาครับ อ่าก็หยุดทาไปก่อนนะอาจจะมีปัญหาเรื่องของการแพ้นั่นเองนะถามว่ามีคนแพ้ไหมโอ้โห มีเนี่ยอันนี้คือคนที่สองครับที่ผมจ่ายมา ก็หยุดทาไปก่อนนะครับ ที่หน้าแข้งข้างขวาครับหยุดทาไปก่อนนะส่วนยาแก้ไอทานได้นะ เอาละครับประมาณนี้นะก็ ไลฟ์สดใน ช่องสีฟ้านะครับเป็นในกลุ่มเนาะในครั้งแรก นะก็ยังไม่มีใครทักทายมานะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะทักทายมาก็ทักทายกันมาได้ครับเอาละครับประมาณนี้นะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับใครที่วินิจฉัยว่าเป็นสะเก็ดเงินอยู่ก็ฝากแชร์ให้ให้เขาฟังกันดูด้วยครับนะเอาละครับเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้คุยกันใหม่นะครับในการแยกนะครับระหว่างว่าเป็น สะเก็ดเงินหรือว่าผิวหนังอักเสบเรื้อรังจะมีแยกกันอย่างไรรูปภาพอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้คุยกันใหม่ตอนสองทุ่มครึ่ง ที่หน้าแข้งขวาถ้าเกิดเลือดออกก็ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นทาไว้นะครับป้าเบน คุณวนิดาสวัสดีครับ คุณแอนใช่ไหม คุณหมอคะหนูเป็นเม็ดแดงๆตุ่ม ผื่นคัน ปวดแสบร้อนเอามือ ลูบหัวเม็ด เป็นแหลมๆค่ะแล้วเกาจนอักเสบอันนี้ต้องไปหาคุณหมอ ใกล้บ้านนะครับจริงๆผมต้องดูรูป แล้วก็ต้องคุยกันสักพักหนึ่งอ่ะต้องตรวจนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้าเกิดเป็นกันเยอะแบบนี้ ควรจะปรึกษาคุณหมอใกล้บ้านนั่นเองครับ เอาละครับประมาณนี้นะเดี๋ยวยังไงวันพรุ่งนี้คุยกันใหม่ตอนสองทุ่มครึ่งนะครับเรื่องของ เอ่อการ แยกระหว่างผิวหนังอักเสบเรื้อรังกับสะเก็ดเงินนะจะเป็นอย่างไรในวันพรุ่งนี้ตอนสองทุ่มครึ่งคุยกันใหม่นะครับใครที่เป็นโรคประจำตัวที่ไม่หายขาดนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านหายขาดจากโรคภัยไข้เจ็บทั่วทั่วทุกคนทุกท่านเถิดนะครับสาธุครับสวัสดีครับ